สวัสดีครับพี่น้องสมาชิก MMS ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการ คือไม่ใช่วิธีการนะครับก็คือ สมัคร MMS แล้วเข้าไม่ได้นะครับ เพราะสาเหตุใดมันถึงเข้าไม่ได้นะครับ KYC ผ่านแล้ว ทุกอย่างผ่านแล้วดูลิงก์ที่ผู้แนะนำก็ หายไปแล้ว ก็ถือว่า KYC ผ่านแล้วแต่ยังเข้าสู่ระบบไม่ได้ ติดตรงไหนครับมาดูครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งครับ ครับเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่า ทำไม ถึงเข้าไม่ได้นะครับผมจะไปที่ ตรงขอพินนะครับนี่ครับที่ผมซื้อพินไว้นะครับวันนี้จะเอามา ลองสมัคร ให้ดูนะครับและชี้ให้เห็นครับว่าตรงไหนมันไม่ผ่านนะครับ คัดลอกลิงก์แป๊บหนึ่งนะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ อันนี้เอาไว้ทำคลิปโดยเฉพาะนะครับ คัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับ ก็ออกจากระบบก่อนนะครับ แตะตัวนี้ แตะเสร็จนะครับคัดลอกลิงก์มาแล้ว ผมจะไปวางที่เบราว์เซอร์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเพราะสาเหตุใดมันถึงไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมวางลิงก์แป๊บหนึ่งครับ แตะเข้าไปเลย นี่ครับลิงก์สมัครนะครับคือลิงก์สมัคร สาเหตุที่มันไม่ผ่านนะครับผมจะชี้ให้ดูนะครับสมมุติว่าเรา อันนี้คือชื่อผู้แนะนำนะครับแล้วก็ ชื่อสมาชิกที่สมัครที่เราสมัครเขานะครับ username ไม่ใช่ ใช่ครับตรงนี้ username นะครับตั้งชื่อแล้วนะครับ การตั้งชื่อนะครับควรจะตั้งแบบภาษาอังกฤษ รวมกับตัวเลขนะครับเพราะว่า ให้มีตัวเลขด้วยกันตั้งซ้ำกันนะครับ ตรงไหนครับที่ คนสมัครเสร็จแล้วเข้าระบบไม่ค่อยได้ตรงนี้ครับ password นี่นะครับ หรือรหัสผ่านนี่แหละนะครับ ที่เราเคยทำมาทุกที่นะครับไม่ว่าจะเว็บอะไรที่เราเคยสมัครเว็บต่างๆไม่ว่าเว็บ งานออนไลน์ทุกที่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมี รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับครั้งแรก เราใส่รหัสผ่าน คือตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลขนั่นแหละครับ แล้วก็จะมียืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหากรหัสผ่านที่เรายืนยันมันไม่ตรงกันเนี่ยพอเรากดยืนยันการสมัคร ระบบมันจะฟ้องครับว่า รหัสผ่านไม่ตรงกันนะครับ แต่ที่ MMS ของเราเนี่ยครับ มันมีการใส่รหัสผ่านก็คือยืนยันรหัสผ่านครั้งเดียวนะครับ นี่ครับ พอยืนยันรหัสผ่านครั้งเดียวนะครับ บางครั้ง เรากดพลาดนะครับอย่างสมมุติว่าเราตั้ง 1 2 3 4 5เนี่ย บางทีเราไปกดโดนเลข6นะครับโดยเฉพาะสมัครบนมือถือ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับว่ามันเป็นเลข6เพราะมือเราพลาดไปโดนนะครับ ทีนี้พอเรากด ยืนยันการสมัครเนี่ยครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันผิด มันก็เลยเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มียืนยันรหัสผ่าน2ครั้งนะครับ เพราะถ้ามียืนยันรหัสผ่าน2ครั้งเนี่ย2ช่องนะครับระบบมันจะฟ้องเลยว่ารหัสผ่านไม่ตรงกันก็คือเราใส่ผิดครั้งหนึ่งถูกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ต้องลบใส่ใหม่นะครับแต่ที่นี่ ให้ยืนยันรหัสผ่านครั้งเดียวนะครับ มันก็เลย เราไม่รู้ตัวครับว่าเราใส่ผิดนะครับ หรือของบางคนเนี่ยสมัครบนโน้ตบุ๊ก เลขที่เรากดนะครับบน แป้นพิมพ์เนี่ยมันอาจจะกดไม่ลงมันอาจจะเสีย เราก็นึกว่ามันลง เพราะถ้าหากเราไม่เน้นตรงนี้นะครับ เราก็นึกว่าเราใส่ถูกแล้วกดยืนยันการสมัครไป ตรงนี้นะครับอีกสาเหตุหนึ่งแต่ว่า ตรงนี้ได้เสนอผอ.ไปแล้วนะครับท่านประธานไปแล้วว่า อยากให้มียืนยันรหัสผ่าน2ครั้งนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันตรงกันทั้ง2อัน เพื่อป้องกันไม่ให้มันผิดนะครับเพราะต่อไปถ้าคนเป็นล้านๆคนเนี่ยครับ ผมว่ามันต้องมีผิดเยอะนะครับ แล้ว ตรงนี้ก็จะไปตกหนักอยู่ที่ support นะครับในการแก้ไขนะครับ หรือตอนนี้ใครที่ยัง ไม่สมัคร ก็เน้นตรงนี้นะครับหรือใครจะสมัครให้เพื่อนสมาชิกด้วยกันเนี่ย ให้เน้นตรงนี้ให้ เอาให้แน่นะครับ เพราะว่ามันไม่มียืนยันนะครับเพราะถ้าเราใส่ไปผิดตัวหนึ่ง มันก็จะเข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับถึงเราจะ KYC ผ่าน เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนเน้นนะครับจนกว่าเขาจะแก้ไขนะครับเพราะผอ.บอกว่า เดี๋ยวจะให้มีช่องยืนยัน2ช่องเหมือน เว็บทั่วไปนะครับเพราะ วันผอ.บอกนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แก้ไขนะครับและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราลืมรหัสแล้วเนี่ยครับ มันยังไม่มีรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับต้องแจ้ง support อย่างเดียวนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับ ถ้าใครสมัครก็ดูให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะมันไม่มียืนยัน2ครั้ง เราจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โดยเฉพาะคนที่เขาไม่เคย ทำงานออนไลน์เนี่ย พอสมัครเสร็จเขาก็อยากเข้าได้เขาใจเต้นตุ้มๆต่ำๆนะครับ แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าเราเข้าไม่ได้ก็ แจ้งไปยัง support นะครับ เดี๋ยว ลิงก์ support นะครับ ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้า ใครไม่มีก็กด นะครับลิงก์ไลน์ support นะครับ ครับโอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ